สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้เราพามาชมรถ HONDA Accord ค่ะ เป็นอีกคันนะคะที่ช่วงนี้ Honda Accord เข้ามารัวๆค่ะ แต่คันนี้มาด้วยสีเทานะคะ เป็นเครื่อง 2.0 Hybrid ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ แหมสไตล์ Accord เขาจะเป็นเส้น Daylight แบบสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ รุ่นปี 2017 แหมเลขป้ายทะเบียนก็สวยนะคะ โลโก้ด้านข้างของเขาคือไฮบริดแบบนี้นะคะ รอบคันนะคะ คันนี้ก็ยางมิชลินนะคะ ปี 2020 นะคะ ครั้งที่แล้วเอ็มโชว์สีขาวไปวันนี้ก็จัดสีเทานะคะ บางท่านบอกไม่ชอบสีขาวไม่ถูกโฉลกวันนี้สีเทาจัดไปค่ะ โลโก้ด้านหลังของเขานะคะ แบบนี้ไฮบริดก็จะตัดเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพิเศษนิดนึงนะคะคันนี้ด้วยเลขไมล์เขาน้อยค่ะ 80,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ไปด้านในนะคะ ออปชั่นของ Honda Accord ไม่แพ้ใครเลยค่ะ โหแอร์เย็นๆจริงๆค่ะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ 83,430 นะคะ วิ่งนี่เขาก็ มีตัว safe แบบนี้นะคะ วิ่งได้ 396 กิโล อันนี้ก็พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้เลย Honda Accord นี่คือ หรูหรานะคะ ออปชั่นเต็ม ท่านใดมองหารถผู้บริหารนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ รถขับนั่งสบายนะคะ ทั้งผู้โดยสาร ทั้งคนขับค่ะ ภายในนะคะ สีดำตัดกับสีเบจแบบนี้นะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ได้ถึง 8 ระดับเลยค่ะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังพนักพิงขอบนูนได้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ มาดูหน้างานของจริงได้เลยนะคะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีค่ะ พิมพ์ว่ารถดีเด็ดออโต้ได้เลยค่ะ เราเปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ นี่ก็จะมีม่านบังแดดทั้งสองฝั่งเลยนี่นะคะ เปิด ม่านบังแดดนะคะ เหมาะสำหรับผู้บริหารมากๆเลยค่ะ รถใช้ในครอบครัว ได้หมดเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ 4-5 ที่นั่งนี้สบายๆเลยค่ะ วันนี้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ กับรถ Honda Accord ค่ะ เครื่อง 2.0 Hybrid เลขไมล์ 83,000 นะคะ คันนี้กุญแจแม่แรงยางอะไหล่เครื่องมือครบเลยนะคะ ราคาพิเศษไปเลยค่ะวันนี้ 759,000 บาทค่ะ 759,000 บาทนะคะ กับเลขป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถของเราค่ะเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอัคนีแคปิตอลนะคะ มั่นใจเรื่องการเข้าศูนย์ เช็คระยะเลขไมล์แท้ แน่นอนค่ะ ป้ายภาษีคันนี้ก็ต่อแล้วนะคะ หมดปีหน้าเลยค่ะ หมดกันยาปี 66 นะคะ รถปี 2017 นะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งเอ็มได้เลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89% ค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลย สามารถซื้อเงินสดได้ค่ะ ไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ ปักหมุดเลยนะคะ รถดีเด็ดออโต้ค่ะ มาดูหน้างานของจริงหรือจะ add ไลน์นะคะ ให้เอ็มส่งรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆได้ลงทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ